บารมีข้อสุดท้าย อุเบกขาบารมี ทำไมถึงได้จัดอุเบกขาบารมีมาเป็นบารมี รั้งท้ายเป็นบารมี กินรวบทุกอย่าง เพราะบารมีข้อว่าอุเบกขาในที่นี้ คือลักษณะการแห่ง ความรู้เท่าทันไม่ใช่วางเฉยแบบซื่อบื้อไม่ใช่วางเฉยแบบนิ่งดูดาย ไม่ใช่วางเฉยแบบไม่สนใจไม่ใช่วางเฉยแบบปล่อยปละละเลย เป็นความวางเฉยที่รู้เท่าทันว่า อะไรควรแก้ไขจัดการอย่างไร นี่ ต้องพิจารณาให้ดีข้อที่ว่าอุเบกขาบารมีนั้นขอเรียนทุกๆท่านว่าคล้ายกับภาคปัญญาแต่ไม่เหมือนกันปัญญา เอาไปพิจารณาคลี่คลายจนรู้ความจริงอุเบกขา เมื่อรู้ความจริงจากปัญญาแล้ว กลับมาตั้งนิ่งอย่างรู้เท่าทันพอฟังเข้าใจไหม ปัญญาออกไปคลี่คลาย จับไปแก้ผ้าจับไปปอกเปลือก กลับไปปอกเนื้อ จนไปถึงเม็ดในเนี่ยเหมือนมะม่วง ปอกเปลือกนอกปอกเนื้อจนกระทั่งถึงเม็ดในปลอก เม็ดเข้าไปเม็ดในปอกไปเป็นชั้นๆๆๆจนถึงตัวพีชะตัวต้นกำเนิดเลย นี่ อุเบกขาในที่นี้ พิจารณาให้ดีคือ มหาสติมหาปัญญาธรรม อุเบกขาในที่นี้คือความ ตั้งมั่นสงบระงับ อุเบกขาในที่นี้คือความรู้เท่าทันอย่างเฉียบคม คือการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือเรื่องของอุเบกขา บารมีทั้งหลายทั้งปวง รวมตัวเข้ามา ปัญญาส่งเสริมทั้งหมดและสุดท้ายมาตบรวบเป็น สภาวะแห่งอุเบกขา อุเบกขาที่เป็นสภาวะนี้เป็นอุเบกขาในโพธิปักขิยธรรมเป็นอุเบกขาที่จะ พาให้ เรานี้ สงบระงับจากสังขารทั้งหลายเตสังวูปะสโมสุโข และอุเบกขานี้จะส่งต่อไปถึงนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีอุเบกขาในที่นี้ เป็นความกลาง แบบรู้เท่าทันเป็นกลางจากความนึกคิดปรุงแต่ง เป็นกลาง จากอุปทานความยึดมั่นสำคัญหมาย เป็นกลางปราศจากอัตตาตัวตนและที่สำคัญ เป็นกลางทั้งภายนอกเป็นกลางทั้งภายใน เป็นกลางที่เป็นอิสระ จากกิเลสตัณหาราคะอวิชชา อุเบกขาในที่นี้ คือธรรมะที่ประเสริฐและลึกซึ้งเหลือเกิน เป็นปริศนาธรรมที่ ท่านทั้งหลายพึงไปปฏิบัติ แล้วเข้าถึงเถิด จะเกิดมหามงคล สิ้นภพจบชาติ ในบารมีทั้งปวง ร้อยเรียงกันมา ดุจอาตมาร้อยสร้อยไข่มุก ทีละเม็ดทีละเม็ดจนรวมกันเข้ากลายเป็น พวงมาลาอัญมณีพวงมาลาทับทิมมรกตไข่มุกบุษราคำ เป็นพวงมาลาอันงามและประเสริฐเลิศค่า แล้วก็หยิบยื่น มอบให้กับสาธุชนพุทธบริษัทที่สดับตรับฟังอยู่ ขอให้ท่านทั้งหลายเชิญพวงมาลาแก้วมณีนี้ ไม่ว่าจะเป็นทับทิมมรกต บุษราคำไพลิน ไข่มุก สารพัดสีสลับแสงสว่างไสวเรืองรองเพชรน้ำหนึ่ง คล้องกายคล้องใจของท่าน ให้จิตใจของท่านตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี ตั้งมั่น อยู่ในปฏิปทาอันยิ่งยวดฝึกหัดบารมีให้สมบูรณ์พูนผล ตั้งแต่บารมีเบื้องต้น ง่ายๆวัตถุข้าวของทำอะไรสบายๆบารมีเบื้องต้น บารมีท่ามกลางอุปบารมีถึงขนาดเสียสละอวัยวะได้เพื่อให้ก่อเกิดคุณงามความดีสละอวัยวะเพื่อรักษาธรรม จนกระทั่งบารมีเบื้องสูงเป็นปรมัตถบารมีเสียสละได้แม้กระทั่งชีวิตเพื่อรักษาเทิดทูนธรรมถ้าประพฤติปฏิบัติธรรมถึงแก่นแท้แล้วจะเห็นคุณค่าของพระธรรมที่สุด จะมอบกายถวายชีวิต แบบชนิดที่หมดจดสิ้นเชิง ต่อพุทธ ธรรมะ อริยสังฆะ หมดข้อสงสัย หมดทุกเรื่องเปล่าเปลืองประโยชน์ และเห็นโทษในสังสารวัฏชัดเจน ถึงขนาด มุ่งสู่ความเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์โดยถ่ายเดียว ขอกำลังใจ อันอาตมาภาพ ฝึกหัดปฏิบัติมา และทะลุอาตมาภาพไปเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่เหนือเศียรเหนือเกล้าสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาอาตมาภาพมา ทะลุพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายขึ้นไปคือพระธรรมคำทรงสอนทะลุขึ้นไปถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอให้เกิดเป็นพลวะปัจจัยใหญ่เป็นมหาสติธรรมมหาปัญญาธรรม ปกแผ่ไม่มีประมาณสู่ท่านทั้งหลายทั้งปวงที่ได้สดับตรับฟังธรรมบรรยายครั้งนี้ ให้ชนะข้าศึกศัตรูหมู่มาร ปลอดภัยจากโรคร้าย ก้าวข้ามอุปสรรคถึงความรุ่งเรืองร่ำรวยสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม ได้สัมมาทิฏฐิชัดแจ้งแถลงไขในอริยมรรคอริยผล และได้พบความประเสริฐเลิศยิ่งคือพระนิพพาน จริงทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร